สวัสดีครับ พบกับแชท ToyTrick นะครับ คลิปนี้มีงานของเล่นนะครับ เป็นงาน Metal Built จากจีนนะครับงานล็อตแรกเนี่ยจะใช้ชื่อว่า Devil Hunter นะครับ จะเป็นรหัส DH05 นะครับ อันนี้เป็นล็อตที่ผลิตใหม่นะครับ ใช้เป็นรหัส Y สองตัวนะครับ YY01 นะครับ ชื่อ OVERLORD KING TIGER นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ดูตัวนี้กันนะครับตัวกล่องด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับ ตัว Art Box จะเป็นรูปของตัวงานนะครับ ยืนถือดาบโชว์แบบนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะฮะเปิดกล่องมานะครับจะเจอถาดพลาสติกนะครับแพ็คตัวงานมาแยกเป็นสองถาดนะครับถาดแรกจะเป็นตัวงานนอนแบบนี้นะครับมีโล่มีอุปกรณ์เสริมนะครับเป็นมือเป็นอะไรพวกนี้นะครับแล้วเขาจะมีเป็นแผ่นโฟมนะครับปิดมาอย่างนี้นะฮะแต่ว่าจะไม่มีเป็นลวดรัดตัวงานกับถาดมานะครับอันนี้คือถาดที่ใส่ตัวหุ่นมานะฮะอันนี้คืออีกถาดหนึ่งนะครับจะเป็นแพ็คหลังนะครับแล้วก็จะเป็นอ c เซสซอรี่นะครับเป็นดาบเป็นคล้ายๆหางนะครับแล้วก็จะมีเป็นตัวนี้นะครับกระเด็นออกมาจากถาดไหนสักถาดหนึ่งผมจำไม่ได้นะครับเดี๋ยวดูกันเลยดูในส่วนโล่นะครับโล่เนี่ยนะครับเป็นพลาสติกทั้งชิ้นนะครับไม่ได้มีส่วนผสมของเหล็กนะครับก็จะประกบด้วยน็อตนะครับประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า จุดนะครับแล้วก็จะทำสีมาแบบเป็นสีแดง candy tone นะครับโทนสีจะคล้ายๆพวกเกราะของ Iron Man นะครับแล้วก็จะมีทำเป็นสีเงินมานะครับสีดำเงานะครับแล้วก็เป็นสีเขียวมาสีเขียวเหมือนใช้เป็น candy tone เหมือนกันนะครับเป็น clear clear เขียวนะครับข้างหลังเนี่ยนะครับเป็นสีดำเหมือนเป็นเหมือนเป็นสีอะไรพวก gunmetal นะครับมันจะมีเป็นมุกๆอยู่ในสีดำหน่อยนะครับก็ลักษณะโล่จะเป็นแบบนี้นะครับน้ำหนักจะไม่เยอะนะครับหุ่นน่าจะถือได้สะดวกแล้วก็สามารถติดตัวที่สามารถเป็นอะไรที่จับโล่นะครับสำหรับตัวหุ่นไว้ถือได้แบบนี้นะครับเนี่ยในส่วนของมือที่แถมมานะครับอีกสองคู่นะครับก็จะเป็นชิ้นยาง พี วี ซี นะครับในส่วนของนิ้วมือเนี่ยชิ้นยาง พี วี ซี แล้วก็เกาะที่หลังมือนะครับจะเป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ และจะมีชิ้นเกาะอกนะครับมาให้เปลี่ยนอีกอันหนึ่งนะครับก็เป็นพลาสติกนะครับไม่ได้มีชิ้นส่วนของเหล็กนะครับเนี่ย แล้วก็จะมีชิ้นส่วนตรงเขานะครับที่ติดเข้าไปตรงหน้าผากของตัวหุ่นนะครับก็ทำมาเป็นสี candy tone เหมือนกันอันนี้ก็คือวิธีการลงของเขาเขาลงแบบสียังไม่ไม่ได้ไม่ได้กลบสนิทนะก็จะเห็นเป็นสีเงินนะครับสีเงินเป็นพื้นแล้วก็เป็นสี clear แดงนะครับพ่นด้านหลังนี่เขาไม่ได้พ่นสนิทมานะครับไม่ได้พ่นปิดทึบมาก็เลยเห็นรอยสีเก่าอยู่ก็เป็นรอยสีเงินนะครับแล้วก็ตามด้วย clear แดงนะครับก็จะเป็นสีออกเป็นโทนนี้นะครับ candy tone นะฮะ อันนี้คือดาบที่แถมมากับตัวหุ่นนะครับก็ขนาดค่อนข้างยาวเลยนะครับแล้วก็ไม่มีน้ำหนักนะนะครับค่อนข้างจะเบานะครับไม่มีชิ้นเหล็กนะครับทำสีมาเป็นสีเงินสีอลูมิเนียมนะครับสี candy tone นะครับสีเหลืองสีจะคล้ายๆสีหลักของตัวหุ่นเลยนะครับก็จะเป็นโทนเดียวกันหมดนะฮะ อันนี้เป็นชิ้นหางนะครับก็จะเป็นลวดนะครับเป็นลวดดัดอยู่ข้างในนะครับก็จะเป็นชิ้นพลาสติก เอ บี เอส นะครับติดตามลวดนะครับก็สามารถดัดได้นะครับ อันนี้คือแพ็คหลังนะครับที่มีลักษณะเหมือนปีกนะครับก็สามารถขยับจัดท่าได้เล็กน้อยนะครับจัดองศาปีกได้อะไรแบบนี้นะครับก็เป็นชิ้นพลาสติกธรรมดานะครับไม่ได้มีชิ้นเหล็กอะไรนะฮะตัวหุ่นนะครับออกมาจากแพ็คเดิมๆคือเป็นแบบนี้นะครับก็จะค่อนข้างมีน้ำหนักนะเพราะว่าตัวนี้มีชิ้นส่วนของเหล็กนะครับอยู่ตามโครงตามเท้าอะไรพวกนี้ด้วยตอนนี้นะครับติดชิ้นเขาเข้าไปก่อนนะครับแบบนี้นะฮะแล้วก็ลองขยับให้ดูนะครับอันนี้คือขยับหันซ้ายหันขวาได้นะครับเงยหน้าได้ในส่วนหัวนะครับ จุดขยับตรงหัวไหล่นะครับไหล่สามารถหมุนได้รอบแบบนี้เลยนะครับนี่ ถ้ามาในกล่องเนี่ยตรงนี้เขาจะพับขึ้นไปไว้ข้างบนนะครับเราสามารถเอาลงมาแบบนี้ได้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับไม่ใช่ว่าลงขยับได้แบบนี้แล้วมันจะขยับได้เยอะนะมันขยับได้ไม่เยอะนะครับถ้าจะขยับหัวไหล่เนี่ยต้องขยับทั้งแขนแบบนี้นะครับตรงแขนนี่ไม่สามารถกางขึ้นไปชิดนี่ได้นะครับเพราะว่ามันติดชิ้นส่วนข้างในนะฮะแล้วก็ตรงแขนสามารถหมุนได้แบบนี้นะครับนี่ แล้วก็จะเห็นเป็นข้อพับนะครับเป็นแกนข้อต่อนะครับลักษณะเหมือนอัลลอยนะฮะแบบนี้นะครับสีมันแบบออกเงาเงาเป็นเหล็กหน่อยนะครับแล้วก็เราก็ลองพับเล่นดูก็ได้นะฮะนี่แบบนี้ปึ๊บนี่อย่างนี้นะครับและตรงชิ้นนี้นะครับสามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับมันจะมีเป็นชิ้นที่มันยาวกว่านี้นะครับเดี๋ยวลองถอดดูนะฮะเปลี่ยนเอาชิ้นที่ยาวขึ้นนะครับมาแบบนี้นะครับชิ้นส่วนนี่มันจะไม่ใช่ชิ้นส่วนพลาสติกนะครับจะเป็นยาง พี วี ซี นะฮะจะไม่ใช่ชิ้นส่วนที่มีความแตกหรือเปราะง่ายนะครับแต่ว่ามันก็มีความแหลมนะนะครับตรงนี้นะครับปลายนี่คือแหลมเลยนะนะครับถ้าทิ่มนิ้วนี่คือได้เลือดเลยนะครับแต่ว่ามันเป็นยาง พี วี ซี นะเป็นเป็นชิ้นยาง พี วี ซี ที่คมมากนะครับคมเลยแหละคือจิ้มได้ได้เลือดแน่นอนนะครับชิ้นนี้เวลาเล่นระวังด้วยนะครับในส่วนชิ้นหน้าอกนะครับชิ้นนี้สามารถถอดเปลี่ยนกับชิ้นที่เขาให้มาได้นะอุ้ยโอ้ยทิ่มนิ้ว <laughs> สะดุ้งเลยอ่ะไอ้ตรงเนี้ยเขี้ยวมันเนี่ยโหแหลม นี่เป็นรูแล้วมั้งเนี่ยเป็นเลือดแล้วโอ้โหพูดยังไม่ทันขาดคำเลย นี่นะครับถอดมันก็ถอดไม่ไม่ไม่ได้ง่ายนะนะครับแล้วก็เอาชิ้นนี้เปลี่ยนเข้าไปโหเจ็บอ่ะ นี่นะครับชิ้นนี้นะครับเล่นชิ้นนี้ปลอดภัยกว่านะครับชิ้นที่มันทิ่มมือผมคือชิ้นนี้นี่ฟันมันเนี่ย แหลมเลยอ่ะนะครับทิ่มได้เกือบเลือดเกือบพุ่งอ่ะนะครับนี่นะครับในส่วนเอวนะครับสามารถหันซ้ายหันขวาได้นะครับแต่ว่าเวลาก้มเงยเนี่ยนะครับมันไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะเวลามันก้มมันไม่ค่อยไปนะครับผมก็ไม่กล้าที่มันจะหักลงไปเยอะนะครับกลัวมันจะหักหันซ้ายหันขวาเนี่ยโอเคกว่านะฮะสำหรับชิ้นส่วนกระโปรงนะครับด้านหน้ายกได้แบบนี้นะครับด้านข้างก็สามารถขยับหลบได้แบบนี้นะครับเห็นไหมนี่แบบนี้จะ feel คล้ายๆพวกงานกันดั้มนะครับเวลา จุดขยับช่วงกระโปรงด้านหน้าด้านหลังอะไรแบบนี้นะครับด้านข้างแบบนี้นะฮะช่วงต้นขานะครับพอเปิดดูเนี่ยเหมือนชิ้นเป็นชิ้นโครงเหล็กอยู่ข้างในนะครับจับดูก็รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นอลลอยนะครับโครงเหล็กนะฮะแล้วก็ลองยกดูได้แบบนี้นะครับด้านหน้านะครับด้านหลังได้ประมาณนี้นะฮะพอยกด้านข้างนะครับได้ประมาณนี้นะครับก็ได้สูงพอสมควรนะฮะการงอขานะครับงอได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็เกาะข้างหลังตรงขาเนี่ยนะครับชิ้นเนี้ยชิ้นเหลืองๆเนี่ยนะครับมันสามารถ ขยับได้เอาข้างนี้ดีกว่าขยับง่ายหน่อยนี่ขยับได้แบบนี้นะครับมีขยับหลบได้ ในส่วนเท้าเนี่ยสามารถจัดองศาได้นะครับสามารถผลักงอเท้าได้ประมาณอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีจัดองศาได้เล็กน้อยนะครับนี่ประมาณนี้นะฮะ ลองติดแพ็คหลังเข้าไปนะครับมันจะมีรูสำหรับเสียบอยู่นะครับสองฝั่งตรงนี้นะครับก็ติดเข้าไปติดแพ็คหลังเข้าไปได้แบบนี้นะครับก็ติดสนิทดีนะครับไม่มีแบบอาการงอแงหลุดง่ายหรืออะไรนะนะครับค่อนข้างโอเคแล้วก็ลองยืนดูนะครับจัดท่าดีๆแล้วก็ลองยืนดูมันจะยืนได้ไหมเพราะว่าติดแพ็คหลังไปแล้วเนี่ยน้ำหนักหุ่นมันน่าจะเทไปข้างหลังสักนิดนึงนะครับถ้าข้อต่อไม่ดีน่าจะยืนไม่ค่อยอยู่นะครับแต่ตัวนี้นะครับลองดูก่อนนะจัดดีๆก่อนนะครับ เอ้ยยืนได้นะครับ ยืนได้นะเนี่ยนะฮะก็โอเคนะถือว่ายืนได้นะครับ ก็คือจริงๆน้ำหนักข้างหลังเนี่ยมันเริ่มถ่วงไปแล้วตรงช่วงแพ็คหลังนะครับ แต่มันก็เอาลองมายืนตั้งปุ๊บยืนได้เลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ลองติดชิ้นหางเข้าไปอีกอันนึงนะครับ แบบนี้นะฮะ นี่ติดเข้าไปแบบนี้นะครับ ติดหางเข้าไปนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเหลือติดโล่นะครับ แล้วก็ถือดาบอีกอันนึงนะฮะสำหรับวิธีติดโล่นะครับ ให้ดึงนะครับชิ้นนี้ออกมานะครับนี่ชิ้นนี้นะนะครับ ที่มันติดอยู่ตรงแขนตรงนี้นะครับ ที่มันเป็นเขี้ยวอะนะครับ แล้วก็เอาชิ้นนี้นะครับ เข้าไปใส่แทนนะฮะใส่แทนให้เป็นลักษณะนี้นะครับ อ่าแล้วก็เอาโล่นะครับ มาติดลักษณะแบบนี้นะครับ พอติดอุปกรณ์ครบทั้งตัวนะครับ ก็จะได้สวยๆหล่อๆประมาณนี้เลยนะครับ ก็ติดโล่ถือดาบนะครับ แล้วก็ติดปีกเข้าไปข้างหลังนะครับ ก็ดูโอเคนะครับ ดูสวยกว่าตัวแบบที่ยังไม่ได้ติดอุปกรณ์นะครับ ตัวที่ยังไม่ติดอุปกรณ์มันดูแบบโล่งๆไม่ค่อยอลังการเท่าไหร่ พอติดอุปกรณ์ทั้งตัวเนี่ยนะครับ ก็ดูอลังการดูดุดันขึ้นเยอะเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับสเกลจะอยู่ที่หนึ่งต่อเจ็ดสิบสองนะครับ ความสูงจากเท้าถึงจุดที่สูงที่สุดตอนนี้นะครับ คือปลายดาบจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบหก เซนนะครับ ถ้าเกิดวางในตู้เนี่ยควรจะวางในตู้ที่มีความสูงในช่องที่จัดโชว์เนี่ยประมาณ สี่สิบ เซนน่าจะพอดีกว่านะครับ น่าจะไม่ฟิตมาก ถ้าความสูงถึงปีกนะครับ เท้าถึงปีกอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม นะฮะ ถ้าถึงแค่ตรงหัวไหล่นะครับ หรือว่าตรงปลายหัวของเขาเนี่ยนะครับ ตรงเขาอยู่ที่ประมาณ สามสิบ นะฮะ ถ้าความกว้างเนี่ยน่าจะประมาณผมวัดไปแล้วนะ อันนี้วัดคร่าวๆ น่าจะประมาณ สามสิบห้า นะครับ สามสิบห้า น่าจะยืนกำลังพอดี สามสิบห้า สามสิบหก เซนนะฮะ เทียบความสูงกับ Optimus แอล เอส ศูนย์ สาม เอฟ นะครับ เทียบความสูงกับ เอ็ม พี พี สิบ นะครับ เหวยเจียงนะครับ เทียบความสูงกับ Sentinel Prime นะครับ โอ วี ศูนย์ หนึ่ง นะครับ เทียบความสูงกับงาน Gundam Scale หนึ่งต่อร้อยนะครับ เทียบกับงาน อาร์ จี ดับเบิลยู โอ Riser นะครับ สเกล หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับ เทียบกับ Iron Man นะครับ งานสเกล หนึ่งต่อเก้า นะครับ เทียบความสูงกับ Getter งาน ที ศูนย์ นะครับ เทียบกับ Megatron นะครับ บี เอส ศูนย์ สอง นะครับ เทียบกับ Optimus Black Apple นะครับ เทียบความสูงกับ Ultraman Suit นะครับ สเกล หนึ่งต่อหก นะฮะ เทียบกับ Optimus งาน ที ศูนย์ นะครับ ช่วงสุดท้ายนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ตอนแรกผมเฉยๆนะครับ พอได้จับงานจริงโอเคกว่าที่คิดนะครับสำหรับงาน Metal Build จีนนะครับ จุดขยับไม่ถึงกับอลังการมากนะครับแต่ข้อต่อใช้ได้นะครับ ยืนเองได้ไม่ต้องใช้ฐานช่วยนะครับ แม้ว่าจะติดแพ็คหลังนะฮะสำหรับท่า basic เนี่ยยืนได้แน่นอนนะครับ แบบจัดท่าแบบอลังการหน่อยเนี่ยคงต้องหาฐานช่วยยืนนะครับ มาช่วยแบบค้ำน้ำหนักนิดนึงนะครับ ชิ้นส่วนโครงนะครับมีชิ้นเหล็กนะครับ เวลาจับจะแน่นๆหนักๆตามสไตล์ Metal Built นะครับ แต่ feel ยังต่างกับพวกงานสไตล์เดียวกันอย่างเอ่อ Motor Nuclear นะครับ ยกตัวอย่างนะครับทั้งเรื่องข้อต่อนะครับ จุดขยับรายละเอียด detail ลูกเล่นเนี่ยยังห่างกับงาน Motor Nuclear อยู่นะครับ เพราะว่าราคาต่างกันครึ่งหนึ่งเลยนะครับ Motor Nuclear เนี่ยราคาจะอยู่ประมาณ หกพัน ไปปลายถึง เจ็ดพัน เลยนะครับสำหรับบางตัวนะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยนะครับ ที เค Toy Online เขาราคา Pre เขาอยู่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ รวมส่งนะครับ น่าเสียดายนิดนึงนะครับ น่าจะแถมฐานมาสักนิดนึงเป็นพวก dynamic อะไรพวกนี้นะฮะ หรือว่าน่าจะมีลูกเล่นไฟอีกสักนิดนึงนะครับ จะเพิ่มความสวยงามขึ้นอีกนะครับ เพิ่มความคุ้มค่าในตัวงานขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ แต่โดยรวมแล้วโอเคนะตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ